นิทานเรื่องแมวดำซุกซนกับหนูจอมป่วน ในหมู่บ้านเล็กๆแห่งหนึ่งในภาคอีสานของประเทศไทย ลุงมีและป้าแดงเป็นคู่รักที่มีชีวิตเรียบง่ายพวกเขาเลี้ยงแมวดำตัวหนึ่งชื่อว่าเจ้าดำ เจ้าแมวตัวนี้ซุกซนและชอบเล่นกับทุกสิ่งทุกอย่างในบ้านหนุ่มบูหลานชายของพวกเขามักจะมาเยี่ยมและเล่นกับเจ้าดำเสมอ วันหนึ่งบูถามลุงมีว่า ลุงมีป้าแดง เจ้าดำทำไมถึงซุกซนขนาดนี้ข้าชอบเล่นกับมันมาก ลุงมีหัวเราะและตอบว่า เจ้าดำเป็นแมวที่ฉลาดและซุกซน มันชอบสำรวจและเล่นกับทุกอย่างที่มันเห็น ป้าแดงเสริมว่า ใช่บู เจ้าดำทำให้เราหัวเราะและมีความสุขเสมอเมื่อมันซุกซน บูพยักหน้าและเดินไปที่ลานบ้านเพื่อเล่นกับเจ้าดำขณะที่พวกเขากำลังเล่นกันเจ้าดำสังเกตเห็นหนูตัวเล็กๆชื่อว่าจิ๋วที่กำลังวิ่งไปมาในลานบ้าน เจ้าดำดูนั่นหนูจิ๋ว บูตะโกนด้วยความตื่นเต้น เจ้าดำกระโจนไปทางหนูจิ๋วและเริ่มเล่นไล่จับกันหนูจิ๋ววิ่งไปมาและพยายามหลบหลีกเจ้าดำทำให้บูหัวเราะและสนุกสนาน เจ้าดำ เจ้าต้องไม่ทำร้ายหนูจิ๋วนะเล่นกับมันด้วยความระมัดระวัง บูบอกเจ้าดำ เจ้าดำหยุดและมองบูแล้วพยักหน้ามันเล่นกับหนูจิ๋วด้วยความอ่อนโยนและไม่ทำร้ายป้าแดงที่มองจากหน้าต่างหัวเราะและพูดว่า เจ้าดำเป็นแมวที่น่ารักและมีความรักต่อสัตว์อื่นๆ ในช่วงเย็นลุงมีและป้าแดงจัดเตรียมอาหารเย็นและเรียกบูมากินข้าวด้วยกันทุกคนร่วมกันรับประทานอาหารและสนุกสนานกับการเล่าเรื่องราวเกี่ยวกับเจ้าดำและหนูจิ๋ว ข้อคิดที่ได้จากนิทานเรื่องนี้ ความรักและความอ่อนโยนที่เรามีต่อสัตว์เลี้ยงและสัตว์อื่นๆทำให้เรามีความสุขและความสัมพันธ์ที่ดีต่อกัน